คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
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 ครับ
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 GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ มาถึงซีรีส์ที่หลายๆคนติดตามกันอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ออกไปหลายตอนแล้วสำหรับเรื่องของ สิบ ยอดพระเครื่องในเทปนี้นะครับ ก็จะพูดถึง สิบ ยอดพระเครื่องที่นิยมใช้ในการทำกรรมฐาน ซึ่งจะมีหลวงพ่ออะไรบ้าง จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน คุณต้าเล็งๆรุ่นไหนอยู่ครับ
ผมก็เล็งของหลวงปู่ดูครับ
เห็นมองมานานแล้ว อ่า
พูดง่ายๆคือเอาไว้กำแล้วก็สวดมนต์นั่นเอง
ครับ
อ่า
อืมเดี๋ยวให้อาจารย์
เดี๋ยวต้องถามอาจารย์รอดทิศ
รอบทิศไล่ๆให้ฟังครับผม
ก็คือ ต้องปูพื้นความเข้าใจก่อนที่เราจะแนะนำแต่ละอันนะครับว่า คือพระเครื่องเนี่ยสามารถเอามาใช้ช่วยในการทำกรรมฐานคือทำสมาธิได้เพื่อช่วยให้จิตเรามีความสงบได้ดีขึ้นหรือว่าช่วยในการลดความกลัวความฟุ้งซ่านเวลาที่เรานั่งสมาธิได้เพราะว่าในพระเครื่องนี่ก็คือการบรรจุพลังงานจิตของครูบาอาจารย์ลงไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลังงานนั้นมันมีความสงบมันมีความเย็นเวลาที่เราเอามากำภาวนาก็จะทำให้เราสงบหรือจูนความสงบได้ได้เร็วมากขึ้นนะฮะ ซึ่ง มันไม่ใช่ทุกพระเครื่องทุกชนิดสามารถทำได้จะมีพระเครื่องบางประเภทที่ได้บางประเภทที่ไม่ได้
อืม
ประเภทที่ไม่สามารถใช้ในการทำกรรมฐานได้เลยอย่างเช่นพวกพระเครื่องที่เน้นในการใช้ไสยศาสตร์หรือคาถาอาคมเสกพวกนี้มันจะเป็นลักษณะความวุ่นวายความร้อนโดยเฉพาะพวกวิชาที่เกี่ยวกับ คงกระพันหนังเหนียวมหาอำนาจมันจะแบบมันจะร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะทำให้สงบยาก
อืม ครับ
หรือถ้าเกิดเป็นเสน่ห์ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้จิตเกิดอาการเคลิ้มเกิดอาการหลงมันก็จะไม่ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นพระประเภทนี้ก็อาจจะไม่ได้
อืม
แต่พระที่ค่อนข้างใช้ได้ดีคือหนึ่ง พระที่ เป็นครูบาอาจารย์เสกมาด้วยครูบาอาจารย์ท่านนั้นเป็นพระที่เป็นอริยบุคคล
ครับ
เพราะจิตของท่านแบบพ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นกระแสจิตของท่านก็จะฝากไว้ทำให้เราสามารถจูนเอามาใช้ได้ อีกประเภทหนึ่งคือพระที่ท่านเป็นโพธิสัตว์ เพราะโพธิสัตว์เนี่ยพลังงานท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยะก็จริงแต่ว่า เป็นพลังงานที่ connect ไปหาพระพุทธเจ้า connect ไปหาครูบาอาจารย์เทวดาทั้งหลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลามาใช้ก็จะคุ้มครองในการปฏิบัติได้ค่อนข้างดี หรืออาจจะเป็นพระที่ท่านชอบสอนหรือชอบทำกรรมฐานต่างๆก็จะทำให้สามารถเอากำลังตรงนั้นมาใช้ได้นะครับทีนี้ ก็อย่างเหมือนกับทุกเทปที่เราพูดเรื่องสิบพระเครื่องคือนี่เป็นแค่สิบพระเครื่องส่วนหนึ่งเท่านั้นที่แนะนำจริงๆมีมากกว่านี้ที่สามารถใช้ได้นะครับเผื่อบางท่านที่ฟังแล้วอาจจะมีของตนเองที่ใช้อยู่แล้วแล้วใช้ได้ดีก็อาจจะมาคอมเมนต์กันใน
ครับ
ใน YouTube ข้างล่าง ได้นะครับเพื่อแนะนำกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ผมขอแทรกนิดนึงครับอาการดีเนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นยังไงเราสัมผัสได้ไหมครับ
อาการดีคือจิตมันจะสงบเร็ว
อืมครับ
หรือว่าทำให้เกิดความสว่างทำให้เกิดอะไรหรือบางอันสามารถใช้ในการพูดคุยถ้าเกิดคนที่แบบได้ลึกๆอ่ะสามารถคุยกับเทวดาหรือพวก
มันมีความวูบวาบได้ไหมฮะที่เขาเล่ากันว่าเอ่อวูบจับแล้ววูบวาบ
ก็ได้อันนั้นคือคล้ายๆพวกจับพลัง
อืม
แต่ว่าเราจะเอาพลังอันนั้นมาจูนให้เกิดความสงบคือไม่ได้เอาพลังมาวัดว่าอะไรเยอะหรือน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
องค์แรกเลยที่ถือเป็นต้น ต้นทางเลยของการใช้พระเพื่อทำกรรมฐานอย่างที่ต้าเล็งๆเมื่อกี้ก็คือ
อืม
ครับ
พระของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับเพราะว่าหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยถือเป็นองค์แรกๆที่มีการสร้างพระขึ้นมาเพื่อใช้ในการเอามากรรมเพื่อทำกรรมฐานโดยเฉพาะอาจจะภาวนาไตรสรณคมหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเป็นพระที่อยู่ในสายของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยด้วยตัวท่านเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยเพราะฉะนั้นพลังงานของท่านเนี่ย connect ถึงบารมีพระได้ง่าย connect ถึงเทวดามาคอยดูแลในการปฏิบัติได้ง่าย ก็สามารถใช้ได้หมดอย่างอันนี้ก็เป็นพระเหนือพรหมหล่อ
มันจะมีรุ่นเอ่อรุ่นปฏิบัติธรรมรุ่นนั้นใช้ได้ไหมฮะ
เป็นเนื้อโลหะ อ่า มีเหรียญปฏิบัติธรรมก็มีอันนั้นก็ใช้ได้ดีแต่เพราะชื่อบอกมาโดยตรงหรือถ้าเกิดหาของหลวงปู่ดู่ไม่ได้ ก็อาจจะสามารถหาของหลวงตาม้าได้เพราะว่าท่านก็เป็นสายเดียวกันแล้วอันนี้ก็เป็นพระเนื้อพรหมชมพูของหลวงตาอันนี้ท่านถอดให้จากคอเลยนะฮะ
อืม
ก็ก็เป็นพระที่เอามาใช้แทนกันได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเป็นในสายหลวงปู่ดู่ ใช้กรรมฐานได้เลยแน่นอนนะฮะอันนี้คืออันแรกที่แนะนำนะครับ อ่ะต่อมา ถ้าเป็นพระที่ทำกรรมฐานได้ดีอีกสายหนึ่งก็คือสาย วัดท่าสุง
อืม
หลวงพ่อฤาษีนะครับอย่างอันนี้ก็จะอันนี้ผมเลี่ยมมาไว้ด้วยกันเป็นพระคำข้าวหางหมาก เพราะว่าด้วยความที่เวลาที่หลวงพ่อฤาษีท่านอธิษฐานพระเนี่ยท่านขอบารมีพระพุทธเจ้ามาเป็นประธานเพราะฉะนั้นพลังงานที่อยู่ในพระเครื่องของท่านก็จะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นพลังงานที่มีความสว่างมีอะไรต่างๆแล้วหลวงพ่อฤาษีท่านก็เป็นคนเป็นพระที่สอนเรื่องของกรรมฐานเรื่องของมโนมยิทธิเรื่องกรรมฐานสี่สิบกองทั้งหมดเพราะฉะนั้นพลังงานต่างๆที่อยู่ในนี้มันเป็นเรื่องของความสงบความเย็นความสว่างที่สามารถใช้ในการเอามากรรมทำกรรมฐานให้เกิดความสงบหรืออาจจะเป็นตัวนำในการฝึกมโนมยิทธิด้วยก็ยังได้ แล้วก็จะคล้ายๆกับสายหลวงปู่ก็คือถ้าหาหลวงพ่อฤาษีไม่ได้ก็อาจจะหาลูกศิษย์ของท่านอย่างเช่น อ่าอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเล็กอ่าวัดท่าขนุนหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน ก็เป็นลูกศิษย์องค์สำคัญอีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อฤาษีที่แบบได้ความรู้เรื่องกรรมฐานต่างๆจากหลวงพ่อฤาษีมาเยอะการอำน้อมบารมีพระในการเสกการเสกเกราะเพชรอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอย่างของหลวงพ่อเล็กนี่ก็อาจจะหามาใช้แทนได้ในการทำกรรมฐานเช่นกันนะครับได้ดีเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่สองอันแรกหลวงปู่ดู่อันที่สองสายวัดท่าสุง อันที่สาม อ่า อันนี้ก็เป็นสายกรรมฐานโดยตรงเหมือนกัน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
อืม
เพราะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ย เน้นเรื่องของกรรมฐานมากโดยเฉพาะการภาวนาสัมมาอรหังของท่านนะครับเพราะฉะนั้นพระของท่าน จึงเป็นการน้อมบารมีพระมาแล้วก็ ผงต่างๆที่ผสมอยู่ในพระก็เป็นผงธูปผงดอกมะลิที่ใช้ในการไหว้พระเวลาที่ท่านเสกพระก็ไม่ได้เสกด้วยคาถาอาคมแต่เหมือนเสกด้วยการทำกรรมฐานก็เรียกอัดวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้สามารถนำมากรรมทำให้เกิดความสงบความเย็นความเมตตาใช้ได้หมดเลยถ้าเกิดเป็นของหลวงพ่อสดนะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่แนะนำสำหรับการทำกรรมฐานเหมือนกัน
ครับผม
องค์ที่สี่ อ่ะมา สายคุณแม่บ้างคุณแม่บุญเรือน
ครับผม แม่บุญเรือนนะครับ
คุณแม่บุญเรือนที่เราเคย อันนี้มีหลายองค์หน่อยคุณแม่บุญเรือน คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแม้ว่าจะเป็นฆราวาสนะครับเป็นฆราวาสผู้หญิงด้วยแต่ว่าท่านเป็นฆราวาสผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของกรรมฐานมากๆเพราะฉะนั้นท่านเก่งในเรื่องของการเข้าสมาบัติในท่านเข้าสมาบัติในการอธิษฐานพระในการช่วยเหลือลูกศิษย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพระที่ท่านเสกเนี่ยจึงมีกระแสความสงบความเย็นความสว่างความนิ่งที่สามารถเอามาทำกรรมภาวนาก็ได้หรือจะอธิษฐานเรื่องเมตตาเรื่องโชคลาภก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ทันพระที่ท่านเสกเนี่ยอย่างที่เป็นปีเก้าเก้านะครับเป็นปีสองสี่เก้าเก้าที่ออกที่วัดสารนาถ
อืม
อย่างบางรุ่นไม่ทันที่ท่านเสกอาจจะเป็นล็อกเก็ตรุ่นใหม่ๆอย่างนี้เป็นของที่ครูบากฤษดาท่านทำนะครับ ก็ได้หรืออาจจะเป็นรูปที่เป็นรูปถ่ายที่ออกที่วัดท่าผาที่เป็นรูปท่านนั่งพับเพียบวันนั้นท่านก็อธิษฐานไว้แล้วว่าครั้งใดก็ตามที่คนมาอัดรูปนี้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนรูปแรกอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับเป็น
อืม
องค์ที่สี่อ่าองค์ที่สี่
ครับผม
องค์ที่ห้า องค์นี้ก็ เก่งในเรื่องกรรมฐานมากคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี เป็นพระที่เก่งในเรื่องกรรมฐานมากๆว่าท่านได้เรียนกรรมฐานทั้งในสายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันในสาย แล้วก็เรียนกับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือแล้วก็หลายๆสายนะครับแล้วก็ตัวท่านเองก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ความเคารพมากให้เคยให้ไปสอนกรรมฐานให้กับท่านด้วยเพราะฉะนั้นพระที่หลวงปู่โต๊ะเสกเนี่ยก็แน่นอนว่ามีความสงบเย็นแล้วก็เป็นพระกรรมฐานโดยตรง แล้วก็ เป็นพระที่สามารถใช้ในการทำสมาธิภาวนาได้ได้อย่างดีมากนะครับจะเป็นพระเนื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเนื้อเหรียญก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเนื้อผงอย่างนี้เป็นเนื้อผงที่ เป็นรุ่นที่ออกที่ท่านเสกพร้อมกับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชที่วัดบวรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับก็สามารถเอามาใช้ในการทำภาวนาได้ว่าหลวงปู่โตท่านเก่งในเรื่องของกรรมฐานมากแล้วก็จริงๆพุทธคุณของหลวงปู่โตก็ ครบเครื่องอยู่แล้วถึงขั้นที่ว่าถ้าพิธีใดมีหลวงปู่โตอยู่ไม่ว่าจะมีเกจิกี่องค์มาจะวิชาหลายสายจะตีอะไรกันยังไงหลวงปู่โตท่านควบคุมทุกอย่างให้ให้ดีได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่เรามั่นใจเอามาใช้ได้นะครับ
อืม ครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ
หลวงปู่โตคือองค์ที่ห้าอ่ะต่อไป
ครับผม
เอาสายกรรมฐานโดยตรงบ้างถ้าสายกรรมฐานโดยตรงอย่างในสายทางอีสานวัดป่าก็ต้องเป็นหลวงปู่มั่น
อืม
ภูที่รัตภูริทัตโตนะครับ
ครับ
ซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ย ตัวองค์ท่านไม่ได้ไม่ได้ทำวัตถุมงคลอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกรุดซึ่งก็หายากมากแต่ว่าลูกศิษย์ท่านก็ใช้ได้หมดนะครับถ้าเป็นสายวัดป่าก็คือจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่หลวงตามหาบัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดท่านพ่อลีอย่างนี้ก็ได้นี่ก็ท่านพ่อลีท่านพ่อลีนี่ก็เป็นพระที่รวมสายพระกรรมฐานมาร่วมอธิษฐานจิต
ครับ อืม
เพราะว่าสายนี้คือไม่มีเรื่องคาถาอาคมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีความร้อนความไม่สงบความอะไรคือท่านอธิษฐานด้วยการใช้จิต ที่ท่านฝึกมาในเรื่องของการปฏิบัติล้วนๆเพราะฉะนั้นพระก็จะมีความสงบความเบาความสว่างใช้ในการปฏิบัติได้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือสายหลวงปู่มั่นทั้งหมดได้เลยที่เป็นสายวัดป่าใช้กรรมฐานได้ดีมากนะครับ อ่าอันที่หก องค์ที่ เจ็ดอ่าองค์ที่เจ็ดอันนี้อาจจะเป็นสายที่แปลกออกมานิดนึงเราเรียกว่าสายรวมๆว่าสายเหนือโลกก็แล้วกัน
อืม
สายเหนือโลกคือสายอย่างเช่นหลวงปู่โลกอุดรหลวงปู่อิเกสาโลอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อหลวงปู่สวงหลวงปู่ละไมหลวงปู่อะไรพวกเนี้ยอย่างนี้เป็นรูปถ่ายของหลวงปู่อิเกสาโลนะครับ หรืออย่างอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า ลูกดินในดงของพระอาจารย์ชานรงค์นะครับ ก็คือสายนี้เป็นสายพิเศษคือเป็นสายที่เชื่อกันว่าท่านมีอายุมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นสายที่เรียกว่ามีครบทั้งบุญญาฤทธิ์แล้วก็อิทธิฤทธิ์และด้วยความที่ท่านเก่งถึงขนาดทรงอายุไขมาอยู่ได้จนถึง สองถึงสาม พันปีเนี่ยท่านจะต้องเข้าสมาบัติอยู่ตลอดเวลาเพื่อรักษาธาตุของท่าน เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าพลังงานที่อยู่ในนี้มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นพลังงานที่มีเรื่องของกำลังจิตที่สูงมากแล้วก็ทันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เป็นพลังงานที่ครบถ้วนสำหรับใช้ในการทำกรรมฐานได้เป็นอย่างดี นะก็สามารถหาแต่สายนี้ก็อาจจะหายากนิดนึงเพราะว่ามันหาที่มาที่ไปที่ชัดเจนอาจจะค่อนข้างยากหน่อยแต่ถ้าเกิดหาได้ก็ก็เป็นอีกสายที่เอามาใช้กรรมภาวนาได้ได้อย่างลึกๆได้ข้อธรรมได้อะไรต่างๆที่ค่อนข้างลึกเป็นพิเศษในในในการปฏิบัติได้ดีก็คือสาย เรียกว่าเป็นสายเหนือโลกก็แล้วกันสายเหนือโลกนะครับ
ครับผม
อ่าอันนั้นคืออันที่เจ็ด
ครับสายเหนือโลกอันที่เจ็ดนะครับ
อ่าองค์ที่แปด อันเนี้ยผมเจอโดยบังเอิญ
อืม
หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ เพราะหลวงพ่อพริ้งเนี่ยท่านขึ้นชื่อเรื่องเหนียว
ครับ
แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ผมพูดตอนต้นไปว่าถ้าพระเน้นเน้นคงกระพันเน้นเหนียวบางทีกำแล้วมันจะร้อนมันจะไม่สงบ
อืม
แต่ว่าพอผมได้ลูกอมอันนี้เขาลูกอมเทาลูกอมดำของหลวงพ่อพริ้งมาเนี่ย
ครับผม
เอามากำภาวนาโอ้โหแบบสงบแบบลึกมากกรรมฐานท่านลึกมากก็เลยมานั่งนึกย้อนว่าเอ๊ะหลวงพ่อพริ้ง ทำไมถึงได้ขนาดนี้เราอย่าลืมว่าพอย้อนกลับไปเนี่ยหลวงพ่อพริ้งเนี่ย เป็นพระที่แม้แต่กรมหลวงชุมพรก็ให้ความนับถือมากให้ลูกของท่านมาบวชกับหลวงพ่อพริ้งด้วย
อืม
แม้แต่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคก็เคย ส่งจิตมาขอเรียนวิชากับหลวงพ่อพริ้งเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวท่านเนี่ยคือนอกจากวิชาอาคมแล้วเรื่องของการทำกรรมฐานเนี่ยท่านต้องได้ลึกมากๆจึงทำให้สามารถเสกให้เกิด
ครับ
อานุภาพต่างๆได้เพราะฉะนั้นผมอันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เอามาลองใช้แล้วพบโอ้โหนิ่งสงบแล้วก็เหมือนดูดเราเข้าไปสู่ความสงบอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครมีพระหลวงพ่อพริ้งนอกจากเอามาใช้แนวเหนียวก็อาจจะเอามาลองใช้ในการฝึกกรรมฐานได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกอันนี้เป็นองค์ที่แปดอ่าที่แปด
ครับผม
องค์ที่เก้าอันนี้ก็เกิดจากบังเอิญเหมือนกันแต่จริงๆองค์นี้ค่อนข้างชัดเจนก็คือ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์
ครับ
ซึ่งเราเคยพูดในรายการไปแล้ว
ใช่
เนื่องด้วยว่าตัวองค์หลวงปู่เทียนท่านเป็นพระระดับปรมาจารย์ในสายมอญซึ่งในสายมอญเนี่ยใครไม่เก่งกล้าในเรื่องพลังจิต จริงๆไม่สามารถขึ้นมาเป็นระดับครูบาอาจารย์ได้เพราะสายนี้เขามีความเข้มข้นในการปฏิบัติมาก แล้วก็หลวงปู่เทียนเนี่ยสำเร็จกรรมฐานทุกอย่างแล้วก็สำเร็จผงสิบสองนักษัตริย์ซึ่งเป็นผงในด้านหนุนดวงเป็นพิเศษซึ่งผงสิบสองนักษัตริย์เนี่ยมันนอกจากหนุนดวงการที่มันหนุนดวงได้แสดงว่ามันต้องดึงเข้าไปถึงตัวจิตข้างในได้มันถึงจะสามารถหนุนได้เพราะฉะนั้นการใช้พระของท่านในการทำกรรมฐานเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของผมที่เคยใช้คือคล้ายๆกับหลวงพ่อพริ้ง คือมันจะดูดปุ๊บเข้าไปให้เรารู้สึกสงบได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะพระผงต่างๆท่านอันนี้ก็เป็นสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเป็นพระสมเด็จพระปิดตาหรือจริงๆจะเป็นเหรียญของท่านก็ได้ซึ่งหลวงพ่อเทียนเนี่ยจริงๆคล้ายหลวงพ่อพริ้งตรงที่ว่า เหนียว เหนียวเหมือนกันคือแบบประสบการณ์ด้านเหนียวเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะเหรียญแต่พอเอามากรรมฐานแล้วสงบมาก
ครับ
คือแสดงว่าท่านเหนียวด้วยกำลังจิตของท่านไม่ได้แบบเหนียวโดยการเอาไสยศาสตร์หรืออาคมเข้ามาใช้นะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่แนะนำแล้วก็อยู่ในโซนใกล้ๆกรุงเทพที่ที่ที่เราสามารถไปกราบรูปเหมือนของท่านได้นะครับอันนี้คือองค์ที่เก้า
ครับ
องค์ที่สิบ
ครับ องค์สุดท้าย
องค์สุดท้ายอันนี้ด้วยความที่ผมไปกราบท่านบ่อยก็คือ ครูบากฤษดา
อืม
ครูบากฤษดา
ครับผม
อย่างนี้เป็นประคำประคำเนี่ยใช้ในการทำกรรมฐานโดยตรงเลย เพราะว่ามันใช้ในการนับภาวนากรรมฐานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ในการทำความสงบโดยตรงจริงๆต้องบอกว่าพระในสายโพธิสัตว์อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือสามารถใช้ในการทำภาวนาได้ดีเพราะว่าพลังงานของท่านเนี่ยเนื้อยังมีพลังงานอยู่ในโลกทำให้เราจูนพลังงานเข้ากับจิตของท่านได้ง่าย และตัวท่านเนี่ยก็สร้างบารมีมาเยอะเพราะฉะนั้นท่านจะมี connection ที่สามารถเชื่อมโยงพลังงานไปสู่พระพุทธเทวดาเทพพรหมต่างๆได้ จึงทำให้เราสามารถใช้พระท่านในการทำกรรมฐานเพื่อให้เกิดความสงบแล้วก็เกิดความแบบ กันพวก สิ่งไม่ดีที่มันอาจจะเข้ามาในช่วงที่เราทำกรรมฐานให้เราตกใจถึงหรือว่าให้เราอะไรต่างๆได้ซึ่งครูบากฤษดาก็ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผม ในพวงที่ผมใช้ในการกำภาวนาเนี่ยจะต้องมีครูบากฤษดาอยู่ด้วยองค์หนึ่งเสมอเพราะว่าท่านถ้าใครเคยไปกราบท่านจะรู้เลยว่าจิตท่านแบบไม่ธรรมดาคือสว่างใสแล้วก็มีญาณอย่างรู้ที่ที่ลึกซึ้งมากเพียงแต่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเป็นวงกว้างมากเท่านั้นเองนะฮะ
อืม ครับผม
ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง
อืม
ซึ่งนี่คือแค่สิบองค์ที่แนะนำแต่จริงๆยังมีอีกเยอะ
ครับ
นะฮะอันนี้เอามาแค่เป็นแบบเป็น sample เพื่อให้เราลองเอาไปทดลองดูเผื่อถ้าเกิดมีใครที่อาจจะมีองค์อื่นๆที่แนะนำก็ลองเขียนมาในคอมเมนต์ได้นะครับ
อันนี้ผมถามนอกเรื่องครับเอ้ยถามในเรื่อง
ครับผม อืม
คือนอกจากตัวอย่างของพระสมมุติว่าเกจิที่ที่เราแนะนำเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เจออย่างที่อาจารย์รอบทิศแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ๆสมมุติไปกราบอย่างนี้เอามาใช้ได้ไหมครับ
ได้ได้เหมือนกัน
เช่นหลวงปู่ดูไปกราบตอนนี้อาจจะไม่มีรุ่นต้นๆแล้วแต่มีรุ่นล่าสุด
อ่าถ้าเป็นรุ่นหลังๆอ่ะก็ยังได้คือถ้าเป็นโพธิสัตว์เนี่ยด้วยความที่ท่านมีพลังงานอยู่ในโลกคือจะรุ่นไหนต่อให้ไม่ทันท่านเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ทวดเป็นรูปหลวงปู่ดูเป็นรูปครูบาศรีวิชัยอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย เพราะโพธิสัตว์จะค่อนข้างใช้ได้ง่ายเพราะว่าเวลาเสกยังไงต้องท่านต้องมาอยู่แล้วเพราะมีรูปของท่าน
ครับ แล้วก็สงสัยอันนี้ส่วนตัวครับอย่างเอ่อประคำใช่ไหมฮะเวลาเขาใช้เนี่ยมันจะมาถึงจุด สิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นหัวประคำ
ที่เขานับเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรกับการแบบหนึ่งรอบหรือว่าเขาเอาไว้นับเลขรอบที่สวดครับ
ก็คือประคำโดยปกติจะร้อยแปดเมตรพอดีเพราะฉะนั้นพอสวดครบวงก็คือสวดร้อยแปดจบพอดี
ก็จะเป็นไว้ในใจว่าครบร้อยแปดใช่ไหมฮะ
อ่าครบร้อยแปดเป็นเครื่องช่วยนับ
แล้วก็หยุดพักหรือว่าเขาก็จะวนไปนับไป
อ่าเขาก็จะวนต่อแล้วว่าแล้วแต่ว่าเขาจะเสกกี่รอบแต่ส่วนใหญ่คนสมัยโบราณเขาจะถือว่าร้อยแปดเป็นเลขมงคล
อ๋อ อืม
อืม
ก็คือพอตึงก็ถือว่าครบ
คือครบพอดี
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมุติว่าไม่ใช่พระพวกนี้แล้วเขาเกิดมีแรงบันดาลใจที่ทำสมาธิแล้วได้ดีเช่นบางคนก็กำก้อนหินที่แม่ให้หรือนู่นนี่นั่นอย่างนี้เขาทำมันจะถือว่าผิด
ก็ก
ระบบไหม็ฮะ
ไม่ผิดเพราะจริงๆการทำกรรมฐานนะคืออะไรก็ได้ที่ทำให้จิตเรา concentrate รวมอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอาจจะรวมอยู่กับดินสอแท่งหนึ่งอาจจะรวมอยู่กับก้อนหินก้อนหนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่า ถ้าไอ้ของที่เราเอาไปใช้เป็นตัวรวมอ่ะมันมีพลังงานด้วยมันจะยิ่งใช้ได้ผลดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปรวมกับก้อนหินก้อนหนึ่งโอเคมันสงบก็จริงแต่ว่ามันนำเราไปไหนไม่ได้มันก็จะสงบอยู่แค่นั้นคือมันไม่มีพลังงานที่จะชี้นำต่อแต่ถ้าเกิดเป็นพระเครื่องเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านน้อมบารมีพระบารมีเทพพรหมมามันมีพลังงานที่ลึกกว่านั้นที่แบบมันจะจูนจิตเราไปต่อในการก้าวหน้าในการปฏิบัติได้ได้เร็วกว่าเหมือนกับ อันนี้เหมือนบันไดเลื่อนที่มันแบบ
ครับ
พาเราไปได้เร็วแต่อันนั้นมันเหมือนกับเป็นสะพานข้ามเฉยๆที่คุณจะต้องเดินเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช้ากว่าแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วมันเปรียบเทียบสมมติเป็นนักดนตรีนี่มัน เหมือนกีตาร์ไหมครับที่แต่ละคนก็จะถนัดของแต่ละยี่ห้อ
อ่
คนแต่ละคนสมมติเปรียบกับพระนี่อาจจะถนัดกับหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้เกี่ยวไหมครับเช่นสมมติคุณเอส
เกี่ยว เกี่ยว
ครับ
กำไปอ่าหลวงพ่อนี้อ่าดีแต่ว่าอยู่ดีๆกำอีกหลวงพ่อหนึ่งเอ้ยดีกว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะ
อืม
ก็จะมีได้ในกรณีที่ว่าคนคนนั้นมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับองค์ใดองค์หนึ่งไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
อย่างสมมุติว่าต้ากำหลวงปู่โต๊ะแล้วสงบ
ครับ
แต่ว่าพอไปกำ หลวงปู่ดูอาจจะไม่สงบก็แสดงว่าต้าอาจจะเคยแบบเป็นลูกศิษย์ลูกหลานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลวงปู่โต๊ะมันก็จะจูนพลังงานกันได้ง่ายกว่าแต่
ครับ
อืม
ถามว่าองค์ไหนดีกว่าไหมคือก็ดีทุกองค์แต่ว่าบางทีเรามีจริต
ครับ
ความชอบหรือว่ามีความเกี่ยวพันกับองค์ไหนมันก็จะทำให้ทำได้เร็วกว่า
นั้นแสดงว่าก็ต้องลองไปเพื่อนๆที่ดูอยู่อาจจะต้องลองทดลองบางองค์ก็อาจจะ
อ่าทดลองดูว่า
ยิ่งดีดีกับยิ่งดีไปเรื่อยๆใช่ไหม
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าองค์ไหนที่เราศรัทธาเราต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้วไม่งั้นเราคงไม่ศรัทธามันก็จะเป็นเครื่องเพราะถ้าเราศรัทธาเราจะมีความมั่นคงมั่นใจมันจะทำให้จิตเราสงบได้ง่ายขึ้น
ครับ อืมครับ ครับ
อืมนะครับก็เป็น หนึ่งซีรีส์ที่ได้รับความนิยมในช่องของเราตอนนี้นะครับก็คือสิบพระเครื่องนะครับและครั้งนี้ก็เป็นสิบยอดพระเครื่องที่นิยมใช้ในการทำกรรมฐานนะครับใครที่มีอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็สามารถจะพูดคุยได้นะครับทุกช่องทางเช่นเดิมเช่นเดิมนะครับแล้วก็ใครอยากให้พูดถึง ยอดพระเครื่องในมุมต่างๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับกับตอนใหม่ๆจากพวกเรานะครับแล้วก็วันในช่อง YouTube นะครับแล้วก็วันเสาร์ทางแฟนเพจนะครับคุยกับอาจารย์รอบทิศกันสดๆสามทุ่มโดยประมาณนะครับแล้วก็มีเทปมารีรันในวันพุธตอนสองทุ่มครึ่งทางช่อง YouTube นะครับและอย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะครับ TikTok Facebook YouTube แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ไลค์ หรือว่าเป็นการ ซื้อสินค้าจากทางแฟนเพจนะครับก็ได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ